J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ห้อง สาม ทุกคนเลยนะคะ ขอต้อนรับนะคะ เข้าสู่วิชาภาษาไทยกับคุณครูดาค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานะคะเฉลยแบบฝึกหัดนะคะที่ได้ให้ไว้ในคราวที่แล้วค่ะ ที่ให้นักเรียนนะคะ ฝึกวิเคราะห์นะคะ ประโยคนะคะ แยกคำนามและคำสรรพนามค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอทบทวนนะคะ ก่อนว่าคำนามคืออะไรลูกจำได้ไหมคำนามคืออะไร
คำนามคือคนที่เรียกใช้สัตว์สิ่งของสถานที่
ชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่
ถูกต้องค่ะ คำนามนะคะก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ค่ะ คำนามในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ แบ่งได้กี่ประเภทคะ
สาม
อ่าแบ่งได้สองแต่ครูดาเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสามใช่ไหมคะหนึ่งก็คือคำนามสามัญคำนามสามัญคือคำนามที่ใช้เรียกชื่อทั่วไปไม่ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะพูดโดยรวมนะคะสองก็คือคำนามวิสามัญนะคะคำนามวิสามัญก็คือคำนามที่ใช้เรียกชื่อนะคะมีชื่อชี้เฉพาะเจาะจงสิ่งสิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งเดียวบนโลกนะคะมีชื่อบอกลักษณะบอกชื่อของเขานะคะต่อไปสามที่คุณครูดาได้สอนเพิ่มเติมไปก็คือลักษณะนามก็คือ
ลักษณะนาม
คำนามที่บอกลักษณะของอ่ะคือคำที่ใช้บอกลักษณะของคำนามนะคะเช่นเสื้อเราเรียกเป็น
เสื้อหนึ่งชุด
เสื้อหนึ่ง
ตัว ตัวค่ะ
ตัวอ่าเสื้อหนึ่งตัวเอ่อโทรศัพท์หนึ่ง
ตัว โทรศัพท์หนึ่ง
เครื่อง
ค่ะเครื่องค่ะ
เครื่องอ่า อ่าต่อไปนาฬิกาหนึ่ง
หนึ่งนาฬิกาหนึ่งเครื่องค่ะ
เรือนเรือนค่ะ
อ่านาฬิกาเรียกเป็นเรือนอ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวอ่าพระพุทธรูป
พระพุทธรูปหนึ่ง
รูปองค์ค่ะ
หนึ่งองค์
อ่าพระพุทธรูปหนึ่งองค์ต่อไปต่อไปต่อไปอ่าแห่ละแห่แห่เรียกเป็นอะไรแห่แห่เรียกเป็นอะไรนะแห่ที่รู้จักแห่ใช่ไหมที่เขาใช้จับปลาลูกแห่
อ๋อที่เป็นถุงๆใช่ไหมคะ
ใช่ที่เขาเหวี่ยงออกมาฟู่เรียกอะไรแห่เรียกเป็นอะไร
หนึ่งเชือกถุงเหรอคะ
no no แห่เรียกเป็นอะไรลูก
อ่าค่ะ
อะไรนะคะ
พันเหรอคะ
แห่เรียกเป็นอะไรนะ
ปาก
ปาก ถูกต้องค่ะ แห่เรียกเป็นปาก ผีอ่ะ กูกูกู เรียกเป็นอะไร ผีเรียก
ตัวค่ะ
ฮึ ไม่ใช่ตัว
ผี ตนค่ะ
ตน ถูกต้องค่ะ ผีเรียกเป็นตนนะคะ เครื่องบินเรียกเป็นอะไร
ลำค่ะ
ลำเรือ
ลำ
เรือเรียกเป็นอะไรเหมือนกัน
เรือหนึ่งลำค่ะ
เรือก็เรียกเป็นลำนะคะ ข้าวหลามล่ะ
บ้องค่ะ ข้าวหลามหนึ่งกระ
กระบอก ถูกต้องค่ะ ต่อไป ช้อน
ช้อนหนึ่ง
ค่ะ
ช้อนหนึ่งช้อนหนึ่งอันค่ะ
ไม่ใช่อัน
ช้อนหนึ่งคันค่ะ
ช้อนหนึ่งคันนะ ช้อนเป็นคันนะคะ ถูกต้อง เอ่อ ดินสอเรียกเป็น
แท่ง
แห้งค่ะ
เอ่อ ดินสอเรียกเป็นแท่ง เอ่อ ปากกาเรียกเป็น
ด้ามค่ะ
ด้าม ถูกต้องค่ะ โอเค เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูนะคะ ก็คือคำสรรพนาม สรรพนามคือคำที่ใช้แทนคำนามนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เราจะเรียนนะคะ อยู่สาม สามนะคะ ก็คือบุรุษสรรพนาม มีสามลักษณะนะคะ ที่ใช้ในการสนทนา บุรุษที่หนึ่งแทนผู้พูด บุรุษที่สองแทนผู้ฟัง และบุรุษที่สามก็คือแทนผู้ถูกกล่าวถึงนั่นเองค่ะโอเคค่ะ เด็กๆค่ะ เราจะมาเฉลยนะคะ การบ้านนะคะ ที่คุณครูดาได้ให้กับเด็กๆไว้นะคะ อ่ะ พร้อมยัง พร้อมยัง ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งโจทย์บอกว่าอะไรนะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูดาดูให้
งูใหญ่มันเลื้อยอยู่บนต้นไม้ค่ะ
อ่า งูใหญ่เลื้อยอยู่บนต้นไม้ มีคำว่าอะไรบ้างเอ่ย
งูค่ะ
งูเป็นอะไรคะ
คำนามค่ะ
อ่า เป็นคำนาม แล้วมีคำว่าอะไรอีก
ต้นไม้ค่ะ
ต้นไม้เป็นคำอะไร
คำนามค่ะ
อ่า ต้นไม้ก็เป็นคำนาม ต้นไม้ ต่อไปอะไรอีกคะ
มันค่ะ
มันเป็นอะไรคะ อ่า มันเป็นคำศัพท์
มันเป็นสรรพนามค่ะ
อ่า สรรพนาม ต่อไป ต่อไป โขลงช้างป่าพวกมันกำลังตกมัน คำว่าอะไร
คำนามคือโขงช้างป่าค่ะ
โอ้โห โขงช้างป่า อุ๊ย โทษ โทษค่ะ เขียนผิด โขงช้างป่า ต่อไปค่ะ
สรรพนามคือพวกมันค่ะ
ฮะ สรรพนามคือพวกมัน โห เก่งจังเลย ต่อไปข้อที่สาม เขาเป็นคนไม่ดี คำว่าอะไรลูก
เขาค่ะ
เขาเป็นคำอะไร
คำสรรพนามค่ะ
อ่า เขาเป็นคำสรรพนาม
คำสรรพนาม
เขาเป็นคนไม่ดี คำว่าคนก็ต้องเป็นคำอะไร คำนาม อืม อ่า ต่อไป ต่อไป แม่ค้าขายขนมในตลาด คำว่าอะไรคะ แม่ค้าขายขนมในตลาด
แม่ค้าคือคำสรรพนามค่ะ
แม่ค้าสรรพนามเหรอ
คำนาม
อ่าแม่ค้าคือคำนาม
ใช่ค่ะ
แม่ค้าคือคำนาม ต่อไป ขายขนมในตลาด ตลาดเป็นคำอะไร
สรรพนามค่ะ
ตลาดนะ
คำนามค่ะ
อ่า ตลาดเป็นคำนาม
คำนาม
อ่ะ ต่อไป ต่อไปนะคะ หมวกของคุณพ่อเธอสวยดีนะ หมวกเป็นอะไรคะ
คำนามค่ะ
ฮะ หมวกเป็นอะไรนะลูก
คำนาม คำนามค่ะ
อ่า หมวกเป็นคำนาม อ่ะ ของคุณพ่อ คุณพ่อเป็นอะไรคะ
สรรพนามค่ะ
อ่า คุณพ่อเป็นสรรพนาม กิจครูใดยังไม่เห็นกิจทำเลยนะคะ ยังไม่เห็นกิจตรวจเลย
ครูคะสมุดอยู่
โอ้โห เพื่อนเสร็จกันไปหมดถึงไหนแล้ว หมวกของคุณพ่อเธอสวยนะ คำว่าเธอเป็นอะไร
สรรพนามค่ะ
อ่า เธอก็เป็นสรรพนาม นะคะ ต่อไปข้อหก เธอจะไปไหน เธอจะไปไหน
นาม
คำว่าอะไรลูก
ไปไหน
อืม เธอจะไปไหน คำว่าอะไร
จาก
เธอจะไปไหน คำไหนเป็นคำสรรพนาม
เออเธอ
เธอ อ่า เธอ อ่า เธอจะไปไหนก็คำว่าเธอไงลูก ต่อไปคุณแม่ท่านอะไรคะ คุณแม่ท่านชอบอ่านหนังสือ คุณแม่ท่านชอบอ่านหนังสือ
สรรพนามค่ะ
อ่านหนังสือค่ะ
อ่านหนังสือ หนังสือเป็นคำว่าอะไรลูก
นามค่ะ
อ่านหนังสือเป็นคำนาม หนังสือแล้วคุณแม่ล่ะคะ
สรรพนามค่ะ
อ่ะ คุณแม่เป็นสรรพนาม คุณแม่เป็นสรรพนาม ท่านล่ะ
สรรพนามค่ะ
สรรพนามค่ะเอ้ยคำนามค่ะ
อ่าท่านก็สรรพนาม คุณแม่ท่านชอบอ่านหนังสือ ต่อไปค่ะ ต่อไป สุนีเป็นเพื่อนของฉัน
สรรพนามค่ะ
สุนีคืออะไร
ชื่อคนค่ะ
อ่า เออ ชื่อคนเป็นอะไร นามหรือสรรพนาม
สรรพนาม
อืม ชื่อคนเป็นสรรพนามเหรอ
เอาไม่ใช่ค่ะคำนามค่ะ
อ่า ชื่อคนเป็นคำนาม สุนี เป็นเพื่อนของฉัน ฉันเป็นอะไร
สรรพนามค่ะ
อ่า สรรพนาม โอ้ย อืม ต่อไป ขอให้พวกเราช่วยกันรักษาความสะอาด อ่า ขอให้พวกเราช่วยกันรักษาความสะอาด คำว่าอะไรลูก ขอให้พวกเราช่วยกันรักษาความสะอาด คำว่าอะไรคะ ขอให้พวกเราช่วยกันรักษาความสะอาด คำว่าอะไรคะ
ขอให้ค่ะ
พวกเรา
อ่า พวกเรา คำว่าพวกเราสิ พวกเราเป็นคำ
พวกเราแปลว่าสรรพนาม
ถูกต้องค่ะ โอ้โห มันดิตาเก่งมากเลยอะ เป๊ะ เป๊ะ เป๊ะเลย อ่า พวกเรานะคะ และข้อสุดท้ายค่ะลูกขา ก็คือคุณครูถือหนังสือ คำว่าอะไรคะ
คุณเป็นคำนาม
อ่าคุณครูเป็นคำนาม
คุณ
อ่า ถูกต้องค่ะ อ่า ดูซิถูกหมดทุกข้อไหมเอ่ย อย่าลืมนะคะ ทำเสร็จแล้วต้องถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูประจำชั้นของนักเรียนกันด้วยนะคะ ถ้านักเรียนไม่ถ่ายมา คุณครูดาก็จะไม่ทราบนะคะ ว่านักเรียนทำงานหรือยังเอ่ยนะคะ อ่า นักเรียนจะต้องถ่ายรูปนะคะ ส่งกลับมาให้คุณครูประจำชั้นของนักเรียนกันด้วยค่ะ อ่า อ่ะ เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
โอเค เสร็จแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ เสร็จแล้วคราวนี้ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูดานะคะ ก็จะมาทบทวนนะคะ ในเรื่องของคำกริยาค่ะ นักเรียนเรียนไปแล้วนะคะ ก็คือนาม สรรพนาม วันนี้นะคะ คุณครูดาจะมาในเรื่องของคำกริยาค่ะ อ่ะ เด็กๆดู คำกริยาคืออะไร จำได้ไหม เด็กๆจำได้ไหมคะ คำกริยาคืออะไร ใครจำได้มั่งเอ่ยคำกริยาคืออะไรนะ เปิดแบบฝึกหัดไปหน้าหกสิบห้าค่ะ
กระทำค่ะ
คืออะไรกระทำคะ บอกคุณครูได้อีกนิดนึงค่ะคำกริยาคืออะไร
กิริยาคือแสดงท่าทางค่ะ
อ่าคำกริยานะคะก็คือคำนะคะที่บอกอาการนะคะสภาพนะคะให้เห็นนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะยกตัวอย่างเช่นอ่ะยกตัวอย่างเช่นอ่าวิ่งอ่ะนักเรียนทำท่าวิ่งสิวิ่งทำท่าไง วิ่งอ้าวิ่งคือกริยาร้องไห้ทำไงร้องไห้เออเป็นกริยาที่เห็นแล้วก็รู้เลยอ๋อเพื่อนกำลังร้องไห้นอนหลับ อ่านอนหลับ ฟี่ขอกฟี่เลยนะคะหัวเราะ <laughs> ยิ้มหวานเร็วยิ้มค่ะยิ้มอ่าเนี่ยค่ะคำพวกนี้นะคะเป็นคำกริยาที่บอกอาการนะคะให้รู้เลยแค่นักเรียนทำเนี่ยสมมตินักเรียนทำอย่างเงี้ย ครูดาเห็นแล้วโอ้ บันทิตายิ้มแล้วเนี่ยเออคือรู้อาการเลยโดยไม่ต้องบันทิตาไม่ได้แปะคำว่ายิ้มไว้บนหน้าผากนะที่ครูดาจะรู้อ่ะไม่ใช่นะคะนั่นแหละค่ะก็คือนะคะ เป็นอาการที่แสดงออกมาให้เราเห็นค่ะคราวนี้นะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษานะคะปีที่ สี่คำอุกระคำคำกริยานะคะในในระดับชั้นจะเรียนอยู่สองอันก็คือคำกริยาแบบสกรรมแล้วก็อกรรม อกรรมก่อนอะแปลว่าไม่อกรรมแปลว่าไม่มีกรรม คำกริยาคำคำนั้นมีความชัดเจนในตัวของมันเองเลยลูกค่ะไม่ต้องมีกรรมมารองรับมันเลยนะคะเช่นนกบินครูดากระโดดอ่าครูดาป่วยคำกริยามันชัดเจนแล้วอ๋ออาการที่ครูดาเป็นเนี่ยคือมีการชัดเจนอยู่แล้วไม่ต้องมีอะไรมารองรับเลยค่ะที่รักค่ะแต่ถ้าแบบสกรรมสกรรมคือต้องมีกรรมมารองรับเพราะว่ามันไม่สมบูรณ์ด้วยตัวของมันเองเช่นครูดาปลูกคำว่าปลูกปลูกอะไรอะ ครูดาปลูก แต่ถ้าครูดาบอกครูดาปลูกต้นไม้คำว่าต้นไม้ก็มาเป็นกรรมรองรับนะคะของคำว่าปลูกครูดากิน กลางวันนี้ครูดากินกินอะไรอ่ะแต่ถ้าบอกครูดากินข้าวอ่ามันก็มีคำชัดเจนแล้วข้าวมาเป็นกรรมมารองรับนะคะหรือครูดาหยิบ หยิบอะไรอ่ะ ครูดาหยิบเสื้ออ่าเสื้อก็มาเป็นกรรมรองรับแล้วนะคะคราวนี้นะคะ อ่ะ คำเอ่อคราวนี้นะคะครูดานะคะก็จะมาให้นักเรียนนะคะได้ลองนะคะทำนะคะเพิ่มเติมนะคะในคำกริยาต่างๆอีกนะคะ อ่ะคราวนี้เด็กๆค่ะ ให้นักเรียนหยิบสมุดขึ้นมาเขียนวันที่ค่ะ อ่ะหยิบสมุดขึ้นมาเขียนวันที่ก่อน อ่ะหยิบสมุดขึ้นมา โอเค อ่ะ หยิบขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ โอเค อ่า วันนี้วันอะไร วันนี้วันจันทร์ ที่เท่าไหร่คะ ที่สิบ มามกราอ่ะ เขียนได้เลย ให้นักเรียนเขียนวันที่นะคะ แล้วจงเขียนบอกคำกริยาที่ขีดเส้นใต้ค่ะ ว่าเป็นคำกริยาประเภทใด เป็นแบบสกรรมหรือเป็นแบบอกรรมค่ะ อกรรมบอกแล้วไม่ต้องมีกรรม ชัดเจนด้วยตัวของมันเอง สกรรมก็คือต้องมีกรรมมารองรับนะคะ ถึงจะชัดเจนค่ะ อ่ะนักเรียนเขียนได้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง คุณแม่ซักผ้า คำว่าซัก เป็นคำกริยาสกรรมนะคะ เพราะว่าซักอะไรไม่มีความหมายชัดเจนด้วยตัวของมันเอง อ๋อ ผ้า ผ้าเป็นกรรมก็คือคำกริยาสกรรมค่ะ อ่า ต่อไปนะนักเรียนเห็นไหมข้อที่สองนะคะ ก็คือ นักเรียนหัวเราะ อ่า หัวเราะคำว่าหัวเราะนะคะ เป็นแบบไหน ข้อที่สามทหารยืน ข้อที่สี่น้องร้องไห้นะคะ ข้อที่ห้าชาวประมงจับปลา ข้อที่หกนะคะ สมบัติเตะฟุตบอล ข้อที่เจ็ดสุนัขกำลังวิ่ง ข้อที่แปดนะคะ พักที่มาปีนต้นไม้ ข้อที่เก้าเด็กๆเปิดหน้าต่าง และข้อที่สิบกระต่ายกระโดดค่ะ สิบข้อนะคะ สำหรับวันนี้ อ่ะทำได้เลย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มีการบ้านในสมุดนะคะให้นักเรียนไปทำนะลูกนะอย่าลืมทำเสร็จให้เรียบร้อยนะคะอย่าลืมตอบคำถามให้เรียบร้อยด้วยแล้วก็ถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูประจำชั้นนะคะเพราะว่าคุณครูดาจะมีการประสานกับคุณครูประจำชั้นขอเช็คนะคะสมุดนักเรียนในการส่งนะลูกนะสำหรับบางคนจะส่งส่วนตัวครูดาเลยก็ได้นะคะแล้วแต่นักเรียนจะสะดวกนะคะโอเคค่ะเด็กๆค่ะหมดเวลาวิชาภาษาไทยแล้วค่ะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะโอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย I love you.